สวัสดีลุงชโลมนะครับ ลุงได้กี่ตันรอบนี้
ยี่สิบเอ็ด
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดตัน
ยี่สิบเอ็ดตัน
อ่านานายี่สิบไร่
แล้ว นายี่สิบไร่ได้ยี่สิบเอ็ดตัน
อ่างวดก่อนได้สิบเอ็ดเกียนเอง
โอ้รอบรอบนี้ใช้เลส
อ่า
เล่นไปยี่สิบเอ็ดตัน
ใช่
แล้วเอาอีกข้าวดีดมันลด
เบาอ่ะ
ลดเยอะไหมลุง
ประมาณเจ็ดสิบ
ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะไม่ไม่หลอกนะ
ไม่ลอกแหมจะลอกไหม
อ่าทีนี้วันนั้นที่ผมมาถ่ายคลิปไอ้แปลงที่ออกรวงไอ้ชุดนั้นเลยใช่ไหมที่เกี่ยวอะนะ
อ่าใช่ใช่
แล้วเขาเขาให้ลุงเกณฑ์เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งพัน
หมื่นหนึ่งพัน
อ่า
รอดตายเลยรอบนี้
รอตาย
รอดตายเลยนะ
งวดก่อนแค่สิบกว่าเกียนเอง
อ่ารอบนี้มันขึ้นมาครึ่งนึง
ครึ่งหนึ่ง
เหลือเชื่อไหม งงนะ
บวกบวกกับราคามันดีขึ้นอ่ะ รัฐบาลบอกราคามันก่อนมันได้แค่สิบกว่าเกียนเราก็เสมอครับตอนไม่มีทุนนะ
ติดปะเกณฑ์นะนะ
เออเราไม่ใช่นาเราไงมันเป็นนาเช่า
อ่า ก็คือรอบนี้ได้ข้าวเพิ่มมาครึ่งนึง
อ่า
พอมามาใช้เลสใช้กิ่งทองเทนเดอร์เนี่ยนะ
อ่า
ได้ได้เพิ่มมาครึ่งนึงเลย
ใช่
ค่าชงค่าเช่าก็ไม่เดือดร้อน
ก็ ก็เรียกว่าใช้หนี้เขาได้อะ
อ่ามีคือ
ไปใช้ค่าเช่าเขาอะ
เออ
เพราะงวดที่แล้วมันติดค้างไง
เออคือมีแรงทำต่อเนาะ
ใช่
แต่เรื่องข้าวดีนี่ลดลดลงจริงในเทนเดอร์เนี่ย
ใช่มันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ที่มันหายไปเลยนะ
อ่า
เพราะตอนนั้นที่มาบีบดูเป็นน้ำนมเยอะนะ
เยอะ
อ่ายี่สิบไร่ ยี่ยี่สิบเอ็ดตัน
อ่า
เกียร์ละหมื่นพัน เกียร์ละหมื่นพัน
อ่า
เก้าห้าใช่ไหมลุงนะ
ก็ขอเก้าห้า
เก้าขอเก้าห้า อุ้ยปกติเขาไม่ได้กันถึงตันนั้นเนี่ย รอบเนี้ยนี่ไปไปกงอะไรเข้าเนี่ยไร่ละเป็นตันเนี่ย
ไม่รู้มัน <laughs> แมลงไม่ค่อยกวน
อ๋อใช้ใช้เพิ่งนี้แล้วแมลงไม่กวน
อ่าคนอื่นก็แมลงไม่กวนแล้วข้าดุงเขาดีดมันกินไง
อ่า
เขาก็เลยมันก็ได้มันไม่เต็มที่
พูดง่ายๆว่าสู้สู้ไอ้เลสกับกิ่งทองเทนเดอร์ไม่ได้
โอ้ยบางเจ้าแค่สามสิบไร่ได้ให้ยี่สิบเกียน
สามสิบไร่ยี่สิบเกียน
เขาดีดกินอะไรกินหมด
อ่า แต่ของของเราอะ
เราก็ยี่สิบไร่ยังได้ยี่สิบกว่าเกียน
อ่าลุงบอกอย่างนี้อยู่ได้
อยู่ได้
รอด รอดตายเลยเนาะ อ่า โอเควันนี้
ก็จะใช้ตลอดไป
ขอบคุณลุงชโลมใช้ตลอดไป
อ่า
จัดไป ผลผลิตดีอย่างนี้
อ่า
ใครจะปล่อยไว้
ใช่ เรื่องเรื่องหนอนเหนินไม่กวนไง นกนกหนูอะไรนี่ไม่ค่อยกวน
หนอนนกหนูไม่กวน
มันได้กลิ่นหรือยังไงเราก็ไม่รู้
อันนี้ประจักษ์ต่อสายตาแล้ว
ก็ดีนะสิบกว่าปี
สิบกว่าปี ทำนา
เราเพิ่งเพิ่งเจอนี่นะยี่สิบกว่าเกียนอ่ะ
เอออ๋อตั้งแต่ทำมาทั้งหมดสิบกว่าปีเพิ่งได้รอบนี้
อ่า ใช่เพราะตอนก่อนเขาดงเขาดิบเยอะไง
เอออ๋อยี่ยี่เออสิบกว่าปีเพิ่งได้รอบนี้
อ่า
ไล่ละเกียนไล่ละเกียน
อ่าตีว่าไร่ละเกียนอ่ะ
โอ้โห
เจ็ดเกียนมั่งสิบห้าเกียนมั่งสิบกว่าเกียนมั่งมันแล้วแต่
เอ่อ อ๋อก่อนที่จะมาใช้ไอ้พวกเนี้ยนะก่อนที่จะใช้เลสใช้อะไรเนี่ยนะ
อ่า ใช่
อ๋อสิบกว่าเกียนสูงสุด
ใช่
อ่ารอบนี้มาจากไหนเนี่ยครึ่งนึงเนี่ย
ไม่รู้
มันมาแล้วนะ อ่า
คงจะดีเรื่อยๆไปอ่ะ
เอออย่างนี้ใช้ใช้เรื่อยไปเนาะ สินสินสินค้าราคาจับต้องได้
อ่าโอเคไม่แพงไม่ถูกไม่แพงอ่ะ
อ่า
ใช้ได้
ใช้ได้ ดีปลอดภัยในตัวเราเนาะ
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณลุงชโลมครับ
ครับ
มีโอกาสมาเยี่ยม
ครับสวัสดีครับ